เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับบ้านสองหลัง ติดถนนด้วยครับ นี่ครับหลังแรกเป็นไม้ครับหลังที่สองเป็นปูน มีห้องครัวแยกด้วยนะครับหลังนี้ พื้นที่กว้างขวางครับด้านหน้าติดถนนใหญ่เลยเอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับเนื้อที่ สองงานกับอีกสามสิบเจ็ดตารางวานะครับเอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับปลอดภัยหายห่วงครับ ทำเลดีบรรยากาศดีด้วยครับด้านหน้านี่สามารถเปิดเป็นร้านค้าได้ครับมีพื้นที่ว่างให้จอดรถนะครับ หรือจะปรับปรุงไว้อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับการเดินทางสะดวกสบายแน่นอนติดถนนหลักเลยไม่ต้องเข้าซอยครับ กับราคาถูกๆ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆถูกๆอย่างนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ สองหลังเลยครึ่งไม้ครึ่งปูนมีอาคารสำหรับขายของด้วยครับ เนื้อที่สองร้อยกว่านะครับคุ้มๆครับ ถนนดีถนนใหญ่ครับเดินทางสะดวกสบายพิกัดอยู่ตำบลดงสุวรรณนะครับอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ